น่ารักมาก แอฟพาลูกสาวน้องปีใหม่มาเล่นกับน้องพีเจลูกชายจุ๋ยสำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มพุทธพุทธิชัยกับภรรยาสาวคนสวยจุ๋ยวรัทยาและลูกชายน้องพีเจไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูน่ารักไปหมดเลยเลยค่ะโดยมักจะมีความน่ารักสดใสของทั้งสามคนพ่อแม่ลูกออกมาฝากแฟนคลับอยู่เสมอสำหรับหนุ่มน้อยพีเจนั้นกลายเป็นซุปตาฟันน้ำนมไปแล้วค่ะน่ารักจิ้มลิ้มใครเห็นก็เอ็นดูซึ่งตอนนี้น้องพีเจมีอายุเจ็ดเดือนกว่าๆแล้วพัฒนาการดีสมวัยมากๆเลยค่ะแล้วถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าครอบครัวของจุ๋ยนั้นสนิทกันมากๆกับครอบครัวของแอฟทักษอรอย่างล่าสุดดีเจเป้วิศวะเพื่อนสนิทของพุทธได้เผยภาพน่ารักหลังแอฟพาลูกสาวน้องปีใหม่มาเล่นกับน้องพีเจโดยระบุว่ารวมตัวกันทีไรสนุกสนานล้านลาไม่ยอมกลับบ้านกันเลยทีเดียวเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยละค่ะรวมตัวกันทีไรเก็บภาพมาฝากแฟนคลับเสมอเลยแถมยังมีโมเมนต์ที่พี่ปีใหม่กำลังหยอกล้อเล่นกับน้องพีเจด้วยสองพี่น้องน่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับพี่ปีใหม่นั้นบอกเลยว่าทั้งรักทั้งเอ็นดูน้องพีเจอุ้มน้องมาตั้งแต่ตัวยังเล็กๆจนตอนนี้ตัวโตขึ้นมากแล้วซึ่งที่ผ่านมานั้นพี่ปีใหม่ก็เอ็นดูน้องชายมากๆเลยค่ะรักเสมือนน้องชายแท้ๆเลยก็ว่าได้